อ่า หายใจเยอะๆลูก อ่าคราวนี้ เอาใหม่ ถอดออก ดึงออกเลยลูกอ่าถอดออก เอาวางไว้วางโต๊ะคอมนี้ วางโต๊ะคอมนี้อ่าวางให้หมดเลยห้ามทำตก <laughs> ของมันเยอะลุงลังขนาดนี้ห้องนี้ อ่าวางไว้ปุ๊บอ่าจับขึ้นมาประกอบใหม่ เอามาเลยลูก ง่ายกว่าเลโก้เยอะ ผิดทางแล้วโอ้ อ่า อ่า มานิ้วไหนเป็นนิ้วไหนเอาสับสนทางข้างอีกเอาผิดทางอ่า ไม่เป็นไร อ่า โอเคเยี่ยมจำได้ข้างนี้พัก สลับกันลูก สลับกันคว่ำมือข้างนี้คว่ำมือ อ่าพักนิ้วก้อย วางสามอ่าปล่อยหนึ่งแล้วลองเป่าดู อ่าปล่อยสองก็ได้อ่ะอ่าลองเป่าดูดิ เป่าเลยไม่เป็นไรลูก อ่าเป่าเป่าไม่ตรง อันนี้ไม่ถูก อ่า อ่าลองดู ปล่อยสองนิ้วก็ได้ มันจะยังไม่ชินเครื่องแสดงว่าปากตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไกลเกินไปป่ะอ่า อ่าความระหงายลงมา เดี๋ยวนานไปมันจะชินแขนซ้ายแขนขวาเองเนี่ยเก่งมาก นานไปมันจะหายเอง ง่ายมาแล้วโอ้โหผู้หายใจเยอะหน่อยอ้าว ปื๊ดหายใจปื๊ดหายใจเป่าพักหายใจเป่าพักคิดเป็นสเต็ปอย่างนี้ลง อืม อ่าเป่าไปเลยไม่เป็นไร กินข้าวมายังเนี่ย
กินนิดนึง
อ่าไปเลยลูก หายใจปื๊ดเป่า